สวัสดียามเช้าครับ ช่องวัฒนาพาไป วันนี้พาพี่น้องมาเก็บฝรั่ง ทุกเช้าก็จะออกมาเก็บผลไม้ ในสวนเป็น ไปกินก่อนอาหารเช้า วันนี้ ก็ ทุกวันก็ต้อง มาเก็บฝรั่ง พอได้กินแต่ละวัน วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูเก็บฝรั่ง เพราะว่า ทุกวันเก็บแต่ไม่ได้ถ่ายทำวันนี้ถ่ายทำพี่น้องดูเก็บฝรั่ง มืดไปหรือเปล่า อันนี้ก็ ฝรั่งกิมจู ย่างเข้าปีที่3ทุกวันต้องกินผลไม้ ลูกที่เก็บได้แล้ว อันนี้แก่เต็มที่แล้ว ห่อ มันหน้าฝนตอนห่อตอนหน้าฝนห่อด้วยไอ้ นั่นแหละครับไอ้กระดาษห่อผัดไทยนะ ใบตองเทียมนะ ต้องเอามีดช่วยปาดนะครับ ง่ายๆพอได้ลูก ที่มันแก่ ที่มันได้ที่แล้ว ปาดเลยครับปาดทั้งกิ่งเลย ลูกโต ครับ ฝรั่งปีนี้มันก็จะ ไม่ค่อยสวยเหมือนปีที่แล้วเท่าไหร่มันมีโรคมีอะไรก็ไม่รู้มันเป็น นี่บางลูกก็สวยนี่สวยอยู่ นี่คือสวยอยู่ ถ้ามันไม่เป็นโรคไม่เป็นไอ้จุดๆนะมันก็จะ ลูกมันก็จะสวย บางลูกมันก็จะเป็นจุดๆปีนี้นะ นี่ครับ
เก็บฝรั่ง
เก็บฝรั่งครับ อันนี้ก็3 ลูกแล้ว อันนี้เวลามันเป็น ตะปุ่มตะปำ นี่มันก็จะ มันไม่ใช่แมลงนะครับ นี่ มันเป็นจุดจุดมันเป็น เรียกว่าเป็นขี้กากเป็นจุดๆแล้วมันก็ เวลามันสุกโตเต็มที่มันก็จะเป็น กระปุ่มกระป่ำไม่ผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หันกล้องมาทางนี้อีกนิดนึง มาเอากลุ่มนี้ นี่มันชอบ เป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ มันไม่เหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วมันจะไม่มีจุดมีตุ่ม มันจะ ไม่มีใครถ่ายทำให้ครับถ่ายทำคนเดียว ถ่ายทำคนเดียว ตั้งกล้องไว้ มันจะมีจุด ส่วนมาก ฝรั่งปีนี้ นี่ยิ่งไม่สวยเป็นจุด ก็ได้ประมาณได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7ลูก ได้7ลูก ก็พอแล้ว วันนี้ ครอบครัวเราก็มีอยู่5คนทั้งลูกทั้งอะไรนะ มันก็ เก็บวันละ5-6ลูก7ลูก7ลูกนี่บางทีก็กินวันเดียวไม่หมดก็ต้องกิน2วัน มันก็มีลูกสวยลูกไม่สวยสำหรับฝรั่งปีนี้
Why
กลับหลังหันไปก็จะอีกเป็นต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ดกอยู่ แต่เก็บเมื่อวานนี้ต้นนี้ ตะกี้ก็ไปเก็บเอาไอ้ ไปตัดเอากล้วยที่มันสุกคาเครือมา เห็นหรือเปล่าไม่มีคนถ่ายทำให้ ได้กล้วยก็ได้ฝรั่ง ผมถ่ายกล้องหลัง ก็เลยไม่ถนัดดูไม่ถนัด ก็ประมาณนี้แต่ละวันก็เก็บฝรั่งเก็บ กล้วย ส่วนกล้วยนะมันก็มีกินอยู่ตลอด ส่วนมากกล้วยจะไม่ค่อยขาดมีกินอยู่ตลอด ฝรั่ง เมื่อวานนี้เก็บไอ้พัน เก็บพันอะไรพัน หวานพิรุณฝรั่งพันหวานพิรุณ วันนี้กินกิมจู กินกิมจูวันนี้ มัน ปรับแสง ถ้าถ่ายทำไป ฟ้ามันก็ แสงมันก็จะมืด ตามปกติของกล้องที่มันปรับเอง มันไม่เหมือนกล้องไอ้ กล้องโทรศัพท์นี่มันปรับแสงเอง สำหรับวันนี้ก็พอกินแล้วละครับก็ พาท่านผู้ชมมาเก็บแล้วก็ เข้าบ้านกัน ลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้วันนี้ก็ถ่ายทำมาเก็บฝรั่ง สวัสดีครับ